เพราะว่า
ต่อเลยค่ะ
การการจะไปพูดคุยในวันที่ สิบสาม นี้ตอนนี้อยู่ระหว่างการเตรียมการข้อมูลในพื้นที่ ซึ่งได้รับทราบจากพื้นที่ได้ใกล้จะสมบูรณ์นะครับ ก็เตรียมเพื่อจะไปตอบคำตอบแล้วก็มีการพูดคุยแลกเปลี่ยนระหว่างกระบวนการกับฝ่ายเรา
จากที่ไปเก็บข้อมูลในพื้นที่มาตอนนี้ถือว่าเพียงพอไหมคะ
คิดว่ายังคงจะต้องใช้กระบวนการอีกสักระยะแต่ถือว่าได้ในชั้นต้นมาระดับหนึ่งครับ
ส่วนที่เหลือนี่คือคือการหน่วยงานคุยกับส่วนไหนเพิ่มเติมเหรอคะท่าน
ก็ยังต้องย้ำย้ำในภาคประชาชนมากขึ้นอีกหน่อยครับ
แสดงว่าจะลงไปจัดเวทีอีกรอบใช่ไหมคะ
ก็อีกคงอีกหลายรอบไม่ใช่อีกรอบนึงนะครับ แต่ว่าในชั้นต้นเนี่ยถือว่าเราพอจะรู้กรอบในระดับหนึ่งครับ
เราได้ข้อเสนอของเยาวชนยังไงบ้างคะจากการลงพื้นที่อะค่ะ
ก็เสนอเยาวชนตอนนี้คือในมุมมองก็คือว่ามันยังเกิดยังมีความเห็นต่างกัน โดยความยังไม่เข้าใจในความหมายของภาษาซึ่งซึ่งซึ่งแปลความกันมาคงจะต้องไปสืบสภาพพูดคุยกันอีกครั้งเพื่อความชัดเจนครับ
ข้อ
ถึงเวลาที่เราจะต้องกำหนดเงื่อนไขเรื่องของการลดความรุนแรงได้หรือยังครับว่า ตรงแค่นี้ถ้าถ้ายังมีความรุนแรงอยู่เนี่ยเราจะมีเงื่อนไขอะไรยังไงบ้าง
อ๋อตอนนี้เงื่อนไขเราก็ยังตั้งประเด็นที่การลดเหตุความรุนแรงนะครับ แล้วจะดูพัฒนาการว่าจากเหตุการณ์ที่ผ่านมาหนึ่งเดือนกว่าๆเนี่ยสุดท้ายแล้วเนี่ยสภาพความเป็นจริงเนี่ยสาเหตุมันเกิดจากกลุ่มไหนขบวนการไหนครับผม
ถึงตอนนี้เราสามารถที่จะบอกได้ยังครับว่ามันเกิน limit แล้ว
ตอนนี้คงยังไม่ถึงตรงนั้นเพราะว่ามันต้องไปสืบสภาพว่าในข้อเท็จจริงเนี่ยใครเป็นผู้ ก่อเหตุเป็นต้นเหตุชัดเจนก่อนครับผมครับ
ข้อเสนอรอบใหม่เราจะเปลี่ยนจาก